Iron โกเลม เปิดตัวครั้งแรกใน Minecraft India เวอร์ชัน11 part 1ซึ่งจะเป็น mod ที่มีมิตรภาพแบบผู้เล่น เรื่องที่ 2 คุณจะสามารถใช้ฟักทองแกะสลักได้แบบสะดวกสบาย คุณจะสร้างแบบองศาไหนก็ได้และแบบสะดวกสบาย ขอแค่สร้างเป็น T-pose ก็พอส่วนเวอร์ชัน Java อันนี้มันมีด้วยนะ ไม่จำเป็นต้องแกะสลัก เรื่องที่ 3 ตัวที่ Iron โกเลมโจมตีนะ ที่เกิดมีชีวิตด้วย นอกจากตัวซอมบี้ที่โจมตี หรือไม่ก็โจรหมู่บ้าน ซึ่งวิลเลเจอร์นั้นทำให้ตื่นตระหนกก่อน และพอนอนบนเตียงสักทางหนึ่ง ก็จะมีโอกาสที่ Iron โกเลมนั้นเกิดออกมาด้วย เรื่องที่ 4 พลังชีวิต เรื่องที่ 4 พลังชีวิตของที่ลดลง Iron โกเลมจะมี 50 หัวใจ และ 1 damage โหมดง่ายจะอยู่ที่0 11 หัวใจ โหมด normal จะอยู่ที่0 11 หัวใจ และโหมดยากจะอยู่ที่0 11 หัวใจ และโหมดปลอดภัยจะอยู่ที่0หัวใจ เรื่องที่ 5 Iron โกเลมก็จะมีรอยร้าวเพิ่มขึ้น ตามพลังชีวิตที่ลดลง มันมีแค่ได้ 4%เอง Iron โกเลมสามารถใช้ Soul Sand Well of Healing หรือคือ Generation ในการรักษามันได้ ส่วนที่คุณใช้ได้เหมือนกันก็คือแท่งเหล็กนั่นเอง เพราะในเวอร์ชันจะว่าแท่งเหล็กหนึ่งแท่งนั้นจะให้ Iron โกเลมได้ทันที เรื่องที่ 7 Iron โกเลมจะไม่ได้รับ damage การตกจากที่สูง และขาดอากาศหายใจใต้น้ำ แต่ในกรณีนี้มันขยับตัวได้ช้ามากเลย ซึ่งตัวมันเป็นเหล็กมันก็เลยหนัก ขณะที่ตัวอื่นยังไม่ค่อยกระเด็นเลย ส่วนที่ตัวอื่นก็กระโดดไปไกลทีเดียว เรื่องที่ 8 ในบางครั้งคุณกำลังเห็น Iron โกเลมนั้นยื่นดอกไม้ให้ชาวบ้าน หรือไม่ก็หันไปสักทางหนึ่ง ซึ่งจะเป็นหนังเรื่องหุ่นยนต์โบราณที่ยื่นดอกไม้ให้เด็กจากหนังเรื่อง Laputa Classic in Deep Sky หรือชื่อเรื่องไทยก็คือพลิกตำนานเนี่ยเว้ยฮะเรื่องที่ 9 ตัวละครที่ Iron โกเลมนั้นโจมตีมาด้วย อย่างเช่นปีศาจไฟเบส ประเภทซอมบี้ที่เป็นคน และ Zoglin Ender Dragon คือพอดีผมขี้เกียจได้หา Enderman Endermite กลุ่ม Pillager Ghast ถ้ามันอยู่ในระยะนะ ประเภท Guardian Hoglin ผู้เล่นนิสัยไม่ดีอ้าวไปข้ออื่นต่อไป ประเภทโครงกระดูกที่เป็นคน พวก Piglin Shulker สามง่ามสีเงิน slime มิกไมคิว ประเภทแมงมุม ตัวเวก แม่มด Phantom แล้วก็ Wither Boss ส่วนตัวอื่นที่มันสามารถโจมตีได้ ถ้ามันเริ่มโจมตี Iron โกเลม มันก็ชะตาขาดมานะ